ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์ 2023 ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล BK8 เว็บเดิมพันถูกกฎหมายของอังกฤษ ผู้สนับสนุนหลักสโมสรแอสตันวิลล่าอย่างเป็นทางการ ชูสไลครับขอเก็บเวลต่อเซฟฟานเดนเบิร์กลาลิเวอร์พูลซบไมน์แบบยืมตัว เซฟฟานเดนเบิร์กประกันหลังชาวดัชถูกลิเวอร์พูลปล่อยตัวชั่วคราวอีกครั้ง โดยคราวนี้ซบไมน์05 แบบสัญญายืมตัวไมน์05 ทีมในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันประกาศยืนยันการยืมตัวเซฟฟานเดนเบิร์กเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งชาวดัชของลิเวอร์พูลมาใช้งานเป็นเวลา1ฤดูกาลถือเป็นการย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์แบบชั่วคราวอีกครั้งสำหรับประกันหลังวัย 21 ปี โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยถูกปล่อยให้กับเปรสตันนอตเอ็นยืมใช้งานในฤดูกาล 2021-2022 และก็ชาวเก้ 04 ในฤดูกาล 2022-2023 ทางนี้ฟานเดนเบิร์กเพิ่งลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลแค่ 4 นัดเท่านั้น นับตั้งแต่ย้ายมาจากสโวในช่วงซัมเมอร์ปี 2019 ฉูสไลครับทางการเฟเนบาเช่แถลงคว้าตัวดูซานทาดิช เฟเนบาเช่ทีมในศึกลูกหนังลีกตุรกีประกาศยืนยันสัญญาคว้าตัวดูซานทาดิชตัวรุกทีมชาติเซอร์เบียเข้ามาสังกัดเป็นที่เรียบร้อยทาดิชพ่อค้าแข้งในวัย 34 ปี ตกลงยกเลิกสัญญากับอาแจ็กซ์ที่เหลืออยู่จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2024 ได้สำเร็จ ซึ่งหมายความว่าเขาสามารถมองหาต้นสังกัดใหม่ในฐานะนักเตะฟรีเอเจนต์ได้ กระทั่งล่าสุดเฟเนบาเช่ก็ระบุว่าเซ็นสัญญากับอดีตขุนพลของทีมเซาแธมป์ตันเป็นเวลา 2 ปีทางนี้ทาดิชย้ายจากนักบุญไปร่วมทีมอาแจ็กซ์ในปี 2018 และประสบความสำเร็จได้แชมป์ลีกดัชถึง 3 สมัย รวมทั้งแชมป์ดัชคัพ 2 สมัย อีกทั้งพาทีมก็ถึงรอบตัดเชือกในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่น 2018-2019 อีกด้วย รวมแล้วทาดิชลงเล่นให้กับสโมสรดังแห่งกรุงอัมสเตอร์ดัม 241 นัด และเสยตะข่ายได้ 105 ประตู กับอีก 112 แอสซิสต์ ขณะที่เจ้าตัวรับใช้ทีมชาติไปแล้ว 98 นัด และคลำเป้าได้ 21 ประตูแหละครับ ฉูสละครับทางการอินเตอร์ไมอามี่ประกาศเซ็นลีโอเนลเมสซี่ร่วมทัพ สิ้นสุดการรอคอยสำหรับอินเตอร์ไมอามี่ล่าสุดประกาศอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับการคว้าตัวลีโอเนลเมสซี่มาร่วมทีมพร้อมยกเสื้อเบอร์ 10 ให้ตามคาดอินเตอร์ไมอามี่ทีมดังในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ประกาศสัญญาคว้าตัวลีโอเนลเมสซี่ยอดกองหน้าชาวอาร์เจนตินมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการแล้วกัปตันทีมชาติอาร์เจนตินาในวัย 36 ปีซบอินเตอร์ไมอามี่แบบไร้ค่าตัวหลังจากที่หมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมงโดยการย้ายมายังถิ่น DRVPNK Stadium ครั้งนี้ทำให้เมสซี่มีโอกาสได้เล่นร่วมกับเซคิโอ บุสเกตอดีตเพื่อนร่วมทีมบาร์เซโลนาอีกครั้งทั้งนี้เมสซี่จะได้สวมเสื้อเบอร์ 10 ให้กับอินเตอร์ไมอามี่ซึ่งถือเป็นเบอร์เก่งของเจ้าตัวและเซ็นสัญญากับทีมจนกระทั่งจบฤดูกาล 2025 ฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ BK8 เว็บเดิมพันถูกกฎหมายของอังกฤษผู้สนับสนุนหลักสโมสรแอสตันวิลล่าอย่างเป็นทางการ